เราก็จะยืนในหลังของเราเราจะปล่อยไปเท้าตึงๆหลังตรงๆลุงจะจูงให้ลูกนะโอเคหลังตรงๆครับ
อ่า อันนี้คุณลุงเขาทำประจำไหมคะที่นี่
ได้ครับผม
อันนี้คุณลุงเขาอยู่ตรงที่หัวหินนะคะ นี่ค่ะ เป็นม้าโอ้
มันเชี่ยวพี่ม้าเชี่ยวไม่เป็นไรครับเชี่ยว
<laughs>
ปกติครับลูกเวลาซ้ายเข้าจมูก
อ๋อค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อลุงฉัตรครับ
อ๋อลุงฉัดนะคะ
เบอร์เบิร์ด
นี่ค่ะ ดูแลดีมาก บริการดีด้วย
ครับผมอยู่ที่ประจำครับครับตรงหลังตรงลูกเท่มากเลย
ค่ะ <laughs> โอ้โหเป็นไงน้อง รู้สึกเป็นไงคะ
แม่หนูให้น้องนั่งกับหนูอีกรอบด้วยได้ไหม
<laughs> ได้ได้
ได้ได้เดี๋ยวเราไปที่ไปที่ตรง
อ่า โอ้โห
เราดูตรงไหนที่ตรงเก่งมาก
มาใจดี
ชื่อชื่อชื่อพี่พรเทพ
<laughs> มาใจดี ไม่กลัวแล้วล่ะสิ
พ่อมาด้วย
มาชื่ออะไรนะคะ
มาชื่อพรเทพ
อ๋อพรเทพ พี่พรเทพ น้องนั่งม้ากับพี่พรเทพ เป็นไง น้องรู้สึกเป็นไงคะ
เท่มากเลย
<laughs> น้องไม่กลัวแล้วสิใช่ไหม
ตัวแล้วชอบแล้วชอบแล้ว ครับเราจะด้านนี้นะคะไม่ที่ไหนครับครับที่
พี่ย่าเก่งไปไหมลูก
ไม่ได้เก่ง สบายสบายลูกเดี๋ยวเราเหมือนเราขี่รถจักรยานแค่ง่ายลูกอีกสองสามนาทีเราจะปรับตัว
โอ้พี่พรเทพสวยเหมือนกันนะเนี่ยพี่
มันไม่มีลูกแต่รถนะ เอาลูกเอาไว้
อันนี้เราก็เดินตามก่อนเพราะว่ารอรอบถัดไป ค่ะ
ลงเขาไม่มีราคา
โอเคค่ะ
เย้
โอ้น้องมีญ่ายิ้มใหญ่เลยอ่ะ
แม่ที่มันตกไปเดินไปด้านนู้นเลย
ได้ค่ะ
ถ่ายด้วย อุ้ย อุ้ย
น้องหันหน้ามา แม่ถ่ายรูปให้ เออ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับผม
น้องสนุกไหมคะ ตื่นเต้นไหมน้องมีญ่า ไม่ตื่นเต้น ไม่กลัวอะไรใช่ปะ ไม่กลัวแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราพักนะคะ น้องมีญ่าก็กำลังนั่งม้านะคะ สบายใจอยู่กับพี่ญาญ่าเลย
แม่หนูล้างรองเท้าแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ คิวต่อไปก็จะเป็นพี่เซย่านะคะ ที่จะมานั่งม้า วันนี้นั่งกับพี่พรเทพใจดีสุดๆเลย ไม่ไม่ไม่กลัวแล้วเนาะ
อยากเก่ง
<laughs> อ๋อ น้องจะขี่กับพี่เจอีก เอาอีก น้องติดใจแล้ว <laughs>
ยืนก่อนนะลูกเอาพี่แป๊บนึง
ขอบคุณค่ะ
เอาไม่ชอบ
น้องไม่ชอบใส่
ได้ครับผมได้ครับได้อุ้มก่อนนะครับ
<laughs>
อ๋อคุณคุณเอาเท้าเหยียบนี้เอาเท้าด้านนี้เอาเท้า
หนูอยากขี่อีกอ่ะ
ได้ค่ะ
มือจากตรงนี้ลูกนะมือจากวางไว้ยืนจากไหนคุณลุง
มันรู้สึกยังไงอะหนู
ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นขึ้นแล้วก็เหยียบขาลง เช็คก็หย่อน
หนูอยากขี่กับพี่เจ
ครับผม
อยากขี่กับพี่เจ
ต่อไปพี่เซได้ได้ได้
อยากขี่กับขี่กับพี่เจ
ให้เท้าซ้ายลูก
อยากขี่กับพี่เจอ่ะ
ได้ได้ได้
เท้าซ้ายจาก
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายเดี่ยวเลยนะไม่รู้ไหม
นี้
อ๋อถ่ายเดี่ยวได้ เอาเมื่อกี้ทำไมไม่พูดอ่ะ
เยอะขึ้น
นี่
โอ้น้องน้องจะอยู่ในองค์ของน้องจะปลอดภัยห้ามห้ามอยู่กับลูกนะโอเคลูกไปเลยลูกนะ
<laughs> ไปค่ะ
เอาตึงๆหลังตรงนี้ไม่ต้องกลัวเอาตึงหลังตรงอ่าถูกต้องครับ อ่าน้องไม่ยากหรอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเก่งมาก
<laughs> สนุกไหม
สนุก
สนุกตื่นเต้นไหมลูก
เก่งมากครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ คุณลุงใจดีด้วยเนาะใช่ปะ บอกน้องตลอดเลย
อุ้ย แล้วอะไรตกใจหลังอ่ะ
ไหนลูกอ๋อหางหางม้าสะบัดโดนรับไม่เป็นไรเขาไล่เขาไล่เขาไล่แมลงเขาไล่แมลง เขาไล่แมลงแป๊บหนึ่งลูกนะ
โอ้
เป็นไง
แม่ใจติดขา
ไม่เป็นไรลูกปะ
ตรงไหนลูกตรงไหนลูกแป๊บหนึ่งผมไปดูก่อนนะตรงไหน
อุ้ยอะไรหรอ
น่ารักมากเลย
อันนี้พี่ญาญ่ามาเดินบ้างแล้ว <laughs> ผัดกัน
ยืนน้ำไหมลูกดีๆนะ
ได้ขอบคุณค่ะ สนุกใหญ่เลยนะคะ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมก็มีนะคะ โชคดีค่ะที่คนไม่ค่อยเยอะ น้องกลับมาแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อนน้องมีญ่า จบคลิปก่อน จบคลิปแค่นี้นะคะ ถ้าใครมาหัวหินอย่าลืมแวะ ขี่ม้ากับคุณลุง <laughs> ลุงฉัตรนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูแลดีมากๆเลย